เป็นรถนิสสันมาร์ชนะฮะ ผมก็ ตัว โยกเกียร์บูทมันหลวมนะฮะ มันไม่สามารถเข้าเกียร์ได้นะฮะ คือผมก็โทรไปถามช่างนะทำยังไง ช่างก็บอกว่าให้ถอดกรอบออกทั้งหมด ผมก็ถอดออกมาหมดแล้วฮะกรอบมันก็เป็นอย่างเงี้ยถอดยากเหมือนกันนะ มันจะมีน็อตตัวเนี้ยทั้งสองฝั่ง แล้วค่อยๆดึง ผมดึงงัดจากข้างหลังนะฮะ ดึงจาก ข้างหลังแบบว่า อย่างนี้นะฮะ งัดแบบจมอ่ะ ขึ้นผ่านอะไรอ่ะเบรกมืออ่ะก็คิดว่าจะแตกไหมก็เพราะว่ามันก็มีทั้งตัวเกียร์ แล้วก็เบรกมืออ่ะซึ่งมันแบบ มีอยู่สองรูอ่ะ นั่นแหละก็แบบดึงเต็มที่เลยให้มันเฉียงอย่างเงี้ย แต่ต้องขยับเบาะด้วยนะขยับเบาะไปข้างหน้าทั้งสองเบาะเลยเพื่อที่จะได้งัดจากข้างหลังได้เพราะข้างหลังมันเป็นแค่ น็อตจุกนะฮะ ประมาณนี้ตัวจุกอะไรเงี้ย หลังจากนั้นผมก็ คือมันเข้าเกียร์ไม่ได้ใช่ปะ หลังจากนั้นผมก็ ช่างแนะนำว่าให้หยิบสายกลางอะครับ สายกลาง ที่มันเป็นนั่นนะฮะคือ ตรงเนี้ยมันหลุด เห็นหรือเปล่าครับ คือตรงเนี้ยมันหลุดออกจากกัน และให้เอามาคล้องไว้ คือแต่ต้องดันเกียร์ให้มาเป็นที่ตัว P นะฮะ ตอนแรกผมว่าเฮ้ยมันแข็งอ่ะตอนนั้นผมอยู่หลังอ๋อต้องเหยียบเบรกด้วยอะไรเงี้ยเพื่อให้ใช้อย่างนี้ไปก่อนอะไรเงี้ยมันคือมันหลวม นะฮะ ก็ให้ใช้ แบบนี้แก้ไขเบื้องต้นไปก่อนนะเดี๋ยวผมรอ ช่าง มาเปลี่ยนและแก้ไขยังไงไม่รู้ของช่างนะฮะเพราะผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับแต่เบื้องต้นช่างให้ผมแก้ไขแบบนี้ไปก่อน สังเกตไหมครับว่ามันหลุดได้เห็นไหม เห็นตามมือนะครับเห็นไหมมันเอาออกได้แล้วเอามาเกี่ยวได้ เนี่ยฮะมันจะเป็นรู เกี่ยวได้แล้วเกี่ยวกับตัว เหล็กสีขาวเนี่ยฮะ น่าจะหลุดหลวมหรืออะไรสักอย่างน็อตหลุดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็นฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะดูพาดูฝั่งนู้นแล้วกัน จะได้แบบละเอียดละเอียด นะฮะ ออกมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเห็นชัดหน่อยฮะนะฮะ ว่ามันเป็น นี่ฮะ ตัวนี้ครับ ที่มันหลุด ทำให้ผมแบบเอ๊ะทำไมผมเข้าเกียร์ไม่ได้วะ อะไรเห็นป่ะน่าจะผ่านการใช้งานการสึกการหลวมอะไรประมาณเนี้ย น่าจะเป็นตัวเนี้ยนะฮะถ้าที่ผมคิดไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็ จะไปให้ช่างแก้ไขนะฮะว่า มันเป็นยังไงมันตกลงมันเขาเรียกว่าอะไรฮะและแก้ไขยังไงราคา ช่างที่รู้จักกันนะฮะกี่บาทนะครับ อันนี้ไม่ได้เข้าศูนย์นะฮะอันนี้ราคา ช่างก่อน แต่ถ้าเขาไม่ว่างผมก็ต้องไปศูนย์นะครับก็ต้องดูว่าเขาว่างไหม โอเคครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นฮะที่เขาให้ผมแก้ไขออกมาจากจุดนั้นก่อนนะฮะในการถอดกรอบแล้วก็ เอาตัวเนี้ยมาเกี่ยวเพราะว่ามันตัวนี้คือสายกลางนะฮะ สายที่อยู่ตรงกลางนะครับ คือมันตอนแรกก็จับหลายสายอะสายนี้ไม่ใช่สายนี้สายนี้อ๋อสายนี้ครับ ให้มาเกี่ยวกับรูเพื่อที่จะได้เข้าเกียร์ได้และขับออกมาได้ ครับผม อันนี้ช่างก็มาใส่ให้ไปแล้วนะฮะ เป็นบูชคันเกียร์นิสสันมาร์ชนะฮะ สี เนี่ยนะฮะ ใส่เข้าไป ซึ่งมันก็ อย่างเงี้ยนะฮะ บางทีมันสึกหรอเสื่อมอะไรเงี้ยเพราะเราต้องใช้ตึกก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 ึก อันนี้ก็แน่นก็ใส่ก็โอเค ใช้เวลาทำประมาณ5 วินาทีนะฮะ ช่างผมก็ โดนไป200 บาทนะฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ17 18 ธันวาคม 2567 นะฮะณวันนี้นะครับ แต่ถ้าไปหาซื้อใน Shopee Lazada หรือ ช่างทำเองก็ จะมีราคาถูกนะฮะสำหรับผมก็ ไม่มีความรู้ด้านนี้นะฮะแต่แบบอยากให้รู้ว่า การละครั้งหนึ่งนะเราเคยสึกหรออะไรประมาณเนี้ยและอาการมันเป็นอย่างนี้นะมันเข้าเกียร์ไม่ได้ อยากให้ทุกคนได้รู้ว่า มันเป็นอย่างนี้นะแล้วมันราคาแบบนี้นะอะไรประมาณนี้ครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็จบไป สำหรับบูชคันเกียร์นะฮะ สวัสดีครับผม การใส่กลับแม่งโคตรลำบากอ่ะ ต้องดูว่ามันต้องดึงคันเกียร์ให้สูงอ่ะ โอ้โห กว่าจะเข้า กระเถิบซ้ายกระเถิบขวา ล็อกหน้าล็อกหลัง โยกไปข้างหน้าโยกไปข้างหลัง ติดอะไรวะ บางทีติดไอ้นั่นติดไอ้นี่หลายๆหลายอย่าง ติดจากด้านซ้าย แรงฝืดอะไรวะ ด้านขวาไม่ฝืดแต่ด้านซ้ายฝืด น่าจะติดเหล็ก เลื่อนแน่เลย อ๋อติด ไอ้นี่ ตัวล็อก เข็มขัดนิรภัย อ้าว พอดึงเข็มขัดนิรภัยออกกลายเป็น แหมเอ้ย ไปข้างหน้าหน่อยสิ ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลย อ๋อเราต้องดึง เข็มขัดสีแดงอ่ะ ให้มาอยู่ข้างหลังให้หมดก่อน เพื่อมันจะได้เข้าง่ายและลงเลย หลังจากนั้นก็ลงตามหมุดพอดี เพราะผมไปติดอยู่ กับที่ล็อกเข็มขัดนิรภัยเนี่ยครับ เมื่อมันแน่นแล้ว เราก็จะต้องมายึดหมุดทั้งสองข้าง โอเคเดี๋ยวเราไปตามดูหมุดกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น เราก็จะล็อกนะฮะ มันก็จะเป็น กิฟหนีบนะฮะกิฟ เป็นกิฟเล็กๆแฉกๆนะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วเขาก็จะมีน็อต ตัวหนึ่ง น็อตก็จะเป็นน็อตน็อตเป็นน็อตพลาสติกนะฮะ ลักษณะเบา มี4แฉกนะฮะ เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ใช้ไขควงนะครับขัน มันต้องแน่นมากนะฮะเพราะว่ามัน เป็นพลาสติกนะฮะ เอาแค่พออยู่มือ อย่างผมนี่โอ้โห หมุนไปได้อีกเป็นร้อยรอบอะ ไม่แน่นสักทีเพราะมันหมุนไปได้เรื่อยๆนะฮะผมหมุนไปพันรอบมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ มันแน่นได้แค่นี้ นะฮะ ต่อไปไปดูข้างหลังกันดีกว่า ไปดูอีกข้างหนึ่งนะฮะ เราก็จะใส่หมุดเหมือนกันโอ้โห อันนี้ รกหน่อยนะครับ นี่ก็เป็น รูเปล่าๆนะฮะ อันนี้ก็เป็น หมุดนะฮะพลาสติก ก็เสียบเข้าไป เสียบเข้ายากจัง เสียบเข้าไปแล้ว อันนี้เป็นน็อตนะฮะน็อตพลาสติก เราก็หมุนไปเลย เขาไม่ได้ขันแน่นนะฮะเขาขันเพื่อให้ มันอยู่เฉยๆนะฮะ มันไม่ได้ล็อกอะไรแน่นมากนะฮะ เนี่ยมันสามารถหมุนไปได้อีกประมาณล้านรอบนะฮะ <laughs> มันก็ไม่มีอะไรอะโอเคจบไปแล้วฮะกับการ อะไรบูทเกียร์นะฮะของผมที่มันสึกหรอพังนะฮะแล้วก็ใส่กลับคืนนะฮะก็หอบแดกเหมือนกันนะครับ สำหรับ นิสสันมาร์ชนะฮะคันนี้ ก็ ถ้ามีความรู้หรืออะไรทำได้ก็ทำเองนะครับ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่มีก็ให้ช่างทำดีกว่านะครับ ก็ตามนี้ดีกว่า โอเคครับผม ครับ สวัสดีครับ
ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมรู้อะไรผมก็จะนำมาบอกเสมอ โอเคครับ สวัสดีครับผม